สวัสดีครับ ร้าน TatumRack ครับผม วันนี้พาทุกท่านมาพบกับ Toyota NewFortuner นะครับ ตัวนี้ติดตั้งตัว Rack หลังคาเปิดหน้าหลังนะครับ ขนาด 1.80 x 1.10 ครับสำหรับใส่ของยาวๆนะครับ เผื่อใส่ของยาวแล้วด้านหน้าด้านหลังล้ำออกมาครับผม ไม่ติดขอบนะครับผม ตัวนี้ปูตะแกรงนะครับ พร้อมชุดขาจับตรงรุ่นครับ ของ NewFortuner ครับผม เนี่ยครับ เต็มหลังคาเลยครับ สวยงามครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ตัว Rack หลังคาเปิดหน้าเปิดหลังนะครับ ใส่กับรถรุ่นต่างๆนะครับ หรือของตัว NewFortuner ก็มีนะครับ มีทั้ง 1.6 1.60 แล้วก็ 1.80 นะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่ร้าน TatumRack ครับ ขอบคุณมากครับ